เธอเธอลองปิดหน้าจอโทรศัพท์แล้วมองเข้าไปดู
อ่าเป็นไง
เธอเห็นอะไรอ่ะ
เห็นเห็นตัวเอง
ใช่นั่นแหละแฟนในอนาคตเราเอง
เฮ้ย แฟนเธอนี่หล่อนะน่ะ สวัสดีครับ
ฮัลโหล
อันนี้ชื่ออะไรชื่อเจน
ใช่อันชื่ออะไรอ่ะ
เราชื่อนี่ไงกลิ่นถุงเท้าพูดแล้วขมคอเลย
เออ อายุเท่าไหร่
อายุให้เดา
โอ้โหเสียงเสียงมันคนสามสิบอ่ะ
เหมือนคนสามสิบโอ้โหยังไม่ถึงเลย
เท่าไหร่อ่ะ
ยังไม่ถึงยี่สิบเลย
เออสิบเก้า
สิบสิบแปด
อืม
แล้วเธออ่ะ
แล้วให้ทาย
สามสิบห้า
<laughs> สิบเจ็ดสิบแปด
สิบเจ็ดสิบแปด
มหก
มหกอ้าวก็เท่าเราดิ แสดงว่าเราเป็นเพื่อนกันใช่ไหม
เออ
หรืออยากเป็นมากกว่าเพื่อน
โหมากมากกว่าเพื่อนยังไงอะ
อ๋อพี่น้อง
ถ้าพี่น้องก็ต้องอยู่บ้านเดียวกันปะ
เอ้าหรืออยากเป็นมากกว่าพี่น้อง
อ่ะถ้ามากกว่าพี่น้องเป็นอะไรอ่ะ
มากกว่าพี่น้องก็เป็นแฟนเราไงฮั่นแน่
ฮะ <laughs> นั่นอยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
อยู่ขอนแก่นครับ
โหไกลไกล
โห แล้วเธออะ
นครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราชไม่ไกลหรอก
อีสานกับใต้นะ
อ๋อเป็นคนใต้อ้อแรงใต้นี่
อยากฟังไหมอะ
อยากฟังดิแรงให้ฟังหน่อย
ไม่หรอก ไม่พูดหรอก
อ้าว เราเราพูดภาษาอื่นเป็นไหม
ภาษาอังกฤษ
อ๋อพูดภาษาอังกฤษเป็น เก่งอังกฤษเหรอ
ก็ไม่อ่ะ
เอา เราเรารู้ไหมภาษาอังกฤษเขาเอาไว้ทำอะไร
แล้วก็ ก็เอาไปพูดเลย
ภาษาอังกฤษอะเอาไว้บอกทักแต่ถ้าภาษารักเอาไว้บอกเธอแฮะ
เฮ้
เชียบ เราเราแบบอยู่โรงเรียนมีแบบหนุ่มๆมาจีบไหม
ไม่
ไม่มีเลยเหรอ
ใช่
เธอบอกไม่มีแล้วเราอะ
อ๋อ อ่าก็เรามีแฟนแล้วอะ
เอ้าอ๋อมีแฟนแล้วเอาแล้วก็ไม่บอกโอ้โห
<laughs>
เดี๋ยวไปละไปละ เธอมีแฟนแล้วใช่ไหม
ทำไมมัน add เพื่อนไม่ได้อะ
เราไม่แอดหรอกคนมีแฟนแล้วเราไม่แอด
เราไปเถอะ เผื่อไว้เจอกันใน อนาคต
ไม่เจอแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โหมีแฟนก็ไม่บอก เฮ้ย
อ๋อแล้วแล้วรับเพื่อนไว้ดิ
ไม่รับแล้ว สวัสดีครับ
นะครับ
อันนี้อะไรเนี่ยลงแรงเหรอ แรงไดมอนด์
ดันแรงกลับ ไม่ใช่ลงแรงกลับ
เอามันไม่อันเดียวกันเหรอ
ถ้าลงแรงมันก็จะลงเรื่อย
อ๋อ อ๋อคนละอันต้องบอกว่าดันแรง
ๆอ่ะ
โอเค
อ่ะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่
เดี๋ยว อ่ะอะไรอะไร
พี่เสียงคุ้นๆว่ะ
เสียงคุ้นๆเหรอ
เฮ้ยเสียงมันคน stream เลย
เหมือนคน stream ที่ไหนเรายังไม่ได้ stream เลยเนี่ย เราแค่เข้ามาคุยกับนาย
หืม
แล้วเราก็จะไปแล้วบ๊ายบาย
เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงคุ้นๆว่ะ
เสียงคุ้นๆ
เล่นในคอมปะนี่
เอ้า เล่นในคอมเกมนี้มันเกมโทรศัพท์ไม่ใช่เหรอ
ในคอมก็เล่นได้
อ๋อ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นเหรอนั้นเราไปละนายจะได้ไม่ตื่นเต้น
โอเคเออเดี๋ยว
อะอะไร
รับเพื่อนหน่อย
เพื่อนเพื่อนเต็มแล้ว
รับเพื่อน เอาบ๊ายบายนะ
อ่าเอาโอเคเอาไปง่ายบ๊ายบายง่ายเลย <laughs> โอเคโอเคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ห้องนี้สร้างไว้เฉยๆใช่ไหมไม่ได้ไปเล่นใช่ไหม
ไม่ไม่ได้ไปเล่นค่ะ
อ๋อสร้างไว้คุยอย่างนี้
<laughs> ประมาณนั้นค่ะ
นี่ไงเราเราเข้ามาคุยด้วยแล้วน่ะ
<laughs> ดีใจจัง
เอ้าดีใจจัง แล้วเธอชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อกี้ค่ะชื่อกี้
ชื่อกี้ สุกี้อย่างนี้เหรอ
ก็ประมาณนั้นแหละ
พูดแล้วอยากกินเลย
<laughs>
เราเราไม่รีบนอนพรุ่งนี้ไม่ไปเรียนเหรอ
ไปแต่ยังไม่ง่วงค่ะ
เอายังไม่ง่วงแล้วจะนอนกี่โมงไง
ใช่ ไม่รู้สิแล้วแต่
เอา
ง่วงนั่นแหละ
เอาไม่มีไม่มีเวลาที่แน่นอนเลยล่ะ
ใช่ไม่มีเวลาที่แน่นอน
เอาดูดน้ำใครดูดน้ำ
แล้วชื่ออะไรคะลูก
ชื่อชื่อบาส
อะไรบอก อะไรนะ
ชื่อบาสรู้จักไหม
อ๋อรู้จักค่ะ
เอารู้จักเราด้วยเหรอ
รู้จัก ว้าวรู้จัก รู้จักชื่อแต่ไม่รู้จักคน
เอา แล้วอันนี้เรียนอยู่ชั้นไหนน่ะ
อ่าตอนนี้เรียนอยู่ชั้นสองค่ะ
ชั้นสองเหรอเฮ้ยเรียนไม่ค่อยสูงเว้ย
ใช่ค่ะเรียนต่ำมากเรียนพอเรียนไม่ส่งเลยโอ้
โอ้ย เราเราแบบอยู่โรงเรียนมีหนุ่มๆมาจีบไหม
ไม่มีค่ะไม่มี
ไม่มีเหรอแสดงว่าไม่สวยอะดิ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
โอ้ร้องไห้ละร้องไห้ละ
แล้วแล้วแล้วแบบมีคนที่แอบชอบไหม
มีค่ะ
เฮ้ย
นี่ไงกำลังเล่นเกมได้อยู่
ใครอ่ะ แล้วแบบอยู่โรงเรียนนี่ชอบวิชาอะไร
วิชา คอม
คอมอ๋อชอบวิชาคอมเก่งคอมเหรอ
ใช่
พอดีว่าคอมบ้านเราเสียพอดีมาซ่อมให้หน่อย
เก่งคอมค่ะไม่ให้เก่งซ่อม
เอา เราแบบวิชาอื่นๆคณิตอย่างเงี้ย
อ่าตัดทิ้งเลยค่ะตัดทิ้งเลย
อ่ะเอาเอาตัดทิ้ง <laughs> อ่ะอังกฤษอย่างเงี้ยอังกฤษเออ
โอ้เออตัดทิ้งอีกอันหนึ่ง
โอ้ยไม่ต้องเรียนแล้ว
อ่าชอบอะไรไม่รู้ค่ะแต่ชอบบาสค่ะ
อะไรนะขอใหม่อีกที แววแววไม่ได้ยินเลยเมื่อกี้
<laughs> เมื่อกี้พูดอะไรจำไม่ได้แล้วค่ะ
เอ้า เฮ้ย
ไม่ชอบคณิตไม่ชอบอังกฤษแต่ชอบบาสนะคะ
ทันนะ
หมายถึงกีฬา
เอ้า เราอยู่จังหวัดอะไร
อยู่อุดรค่ะ
อยู่อุดรเอ้าเป็นคนอีสานตัวนี้
<laughs> แม่ละจ้า เอ้ยเฮ้ย อ่ะลองลองหลับตาดิ ลองหลับตา
ฮะ ลองหลับตาอ่ะเป็นเป็นยังไง
ลองลอง เออลองหลับตาเห็นอะไรวะเห็นอะไรวะ
เห็นแต่หน้าเธอเนี่ย
อี โดนส่วนมุกอะค่ะ
เฮ้ย ยังไม่เคยเห็นหน้าเลย <laughs> ทำไมไม่แต่งตัวให้มันมิดชิดหน่อยฮะ
มีดแล้
เป็นผู้หญิงอ่ะโอ้ย
ว เอายังเล่นมุกไม่จบเลยเอ้ยเอาไม่เอาไม่หลับตาไม่หลับตาไม่
มุกไหนอ่ะ
ไอ้หลับตาไม่
<laughs> มีการมาหลับอ่ะหลับตาแล้วเป็นไง
เห็นอะไรเปล่า
อ่าไม่เห็น
อ๋อใช่ไงเพราะความรักทำให้คนตาบอด
ฮันนะ ไม่ใช่ความรักทำให้ปลาตอด อ่ะอันนี้อยู่กับใครบ้างเนี่ย
อยู่คนเดียวค่ะ
อยู่คนเดียวอ้าวไม่ได้อยู่กับครอบครัวพ่อแม่อย่างเงี้ย
พ่อแม่ไปทำธุระค่ะ
อยู่คนเดียวไม่อยู่กับย่ากับปู่กับสักคนเหรอ เดี๋ยวเราไปอยู่เป็นเพื่อน
เอ้ยไม่อยากอยู่ให้อยู่เป็นเพื่อนค่ะอยากให้อยู่เป็นแฟนนะคะ
ฮันนะ ให้มันได้อย่างนี้สิเออ
เธอเธอลองปิดหน้าจอโทรศัพท์แล้วมองเข้าไปดู
อ่าเป็นไง
ไม่เห็นอะไรอ่ะ
เห็นเห็นตัวเอง
ใช่นั่นแหละแฟนในอนาคตเราเอง
เฮ้ย
อืม
แฟนเธอนี่หล่อนะน่ะ
เออปลาปลาโลมาสีอะไรอ่ะ
ปลาโลมาสีฟ้า
ไม่ใช่ปลาโลมาสีเขียว
ทำไมอ่ะ
คิดไม่ถึงอะดิแต่เราคิดถึงนะ
โอเค
อ่ะเงียบเลย
แต่หัวใจที่เราให้เธอเป็นสีชมพูนะแฮะ
เฮ้ แต่คิดมุกก่อน
<laughs> มีการคิดมุกอ่ามีการคิดมุกจัดไปจัดไป
เธอเธออะไรติดหน้า
ความหล่อ
โอ้ไม่เล่นละ ท้อค่ะมีแฟนหล่อเกินไป
ว
เยิ้
ใครใครแฟนเธอใครแฟนเธอฮะ
เออ ฮาตาลิที่บ้านเนี่ยอืมอืม
แฟนอะคือพัดลมแต่ภาษาผมอะคือเธอนะฮันนะ
เธอเธอเธอ
อ่าว่าไง อย่าเพิ่งขำดิเออจะเล่นเองขำเองได้ไง
โอ้โหคนนี้
เธอเธอใส่แว่นหรือเปล่า
ใส่ใส่ใส่
อยากเป็นแว่นเธอจัง
อืม จะได้ยินในสายตาเราดิ
ฮันนะ
รู้ทันนะ
ขาดแว่นโลกคงเบลอขาดเธอโลกคงพังแฮะ
เนี่ย เฮ้
เอา
เดี๋ยวหาไม่เจออะ
แต่เราหาเจอแล้วนะ
หาอะไร
แฟน
ไหนอะ
ที่เธอนี่ไง
อ
อะไรกันครับเนี่ย
ี เกนเกน
เกินอะไรเกินอะไรฮะ อ๋อความความรักที่เรามีให้เธอมันมากเกินไปใช่ไหม
เยสกำลังจะพูดคำนี้เลยเอาเธอ
นี่ รู้ใจรู้ใจ
ไอ้แล้วเธอชอบสีอะไรอะ
ชอบสีสีดำ
อ๋อแต่เราชอบเธอนะ
แค่นั้น
เออเธอเหนื่อยปะ
เหนื่อยดิเหนื่อยใจนะตอนนี้
จะไม่เหนื่อยได้ไงเธอมาวิ่งในใจเราทั้งวันเลยอะ
ฮิว
แล้วพี่อายุเท่าไหร่คะเนี่ยแก่หรือยัง
เอา <laughs> อะไรวะอายุเท่าไหร่แก่หรือยัง อายุให้เดา
อ่ะ เจ็ดสิบห้าป่ะ
โอ้โห อันนั้นอันนั้นคงเป็นปู่แล้วอย่างนั้นอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปแล้วบ๊ายบาย
เอาไปเร็วจัง
เอาเร็วตรงไหนวะ
ไม่อยู่เป็น หึ
กี่นาทีแล้วไม่รู้
เร็วเร็ว
เธอเล่นมานานแล้วนี่
ใช่ แต่เสียดาย
ทำไม
เราเจอเธอช้าไปหน่อยไม่งั้นเราได้เป็นแฟนกันแล้วเนี่ย
ไม่อยากเป็น
อ่ะเลิก อ่ะจบละ <laughs> บาย บาย
อย่าเพิ่งบายโอ้ ให้เราไปได้ยัง
ยัง
เอา
เธอไม่ เออเธอจะไปจากเราอะเหรอ
อ่าใช้ พูดและเศร้าเลย
อยู่ให้เรา อยู่ให้เราจีบก่อนดี
<laughs> อยู่ให้เราจีบ ถ้าอยากให้อยู่ต้องต้องร้องเพลงให้ฟังก่อน
เอาเสียงขนาดนี้ยังโย่ไม่ไหวอ่ะ
เราไปเล่นกับใครไม่เห็นมีใครร้องเพลงให้ฟังเลย
ก็เพราะว่าเสียงทุเรศเนี่ยหนูไม่อยากร้อง
ถ้าเป็นเธอเสียงแบบไหนเราก็ฟังได้หมดแหละ
อืมเป็นเสียงของหัวใจได้ไหม
นี่
นี่
เมื่อไหร่จะร้องฮะเมื่อไหร่จะร้อง อืม
หนึ่งสองสามคนบ้าอะไรจะน่ารักขนาดนี
เอ้ อ
มันจะมีอยากจบละจบละไม่ร้องละเธอค่ะ
เอาก็แบบเชียร์ไงโอ้โหขออภัยเมื่อกี้หลุดครับเมื่อกี้
โอ้โหเมื่อกี้ก็ไม่ได้เจอกันอีกแล้วเนี่ย
แอดมาได้ไงเนี่ย
แคปไว้ไงรู้ว่าเธอจะหนี
เอาโอ้มีการแคปไว้ด้วยโคตรสุด
เอาเราต้องจีบเธอให้ได้เลยเว้ยไม่งั้นเราจะเสียใจมาก
เฮ้ย ไม่เอาไม่เอาเขินเขินอย่ามาจีบเท่านี้เอาใหม่เมื่อกี้ยังร้องไม่จบเลย
เมื่อกี้ร้องจบแล้วเธอออกเองอะ
ยังไม่จบ
<laughs> หนึ่งสองสามแค่เธอส่งยิ้มมารู้ไหมว่าเธอทำฉันกระวนกระวายจะทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนใจง่ายชอบเธอง่ายได้ตกหลุมรักแบบไม่รู้ตัวความน่ารักของเธอมีอิทธิพลต่อใจให้ฉันคนนี้ต้องทำอย่างไรให้ฉันได้เข้าไปใกล้ใกล้เธอ ให้เรานั้นรักกันไม่ใช่แค่ฉันรักเธอตกเป็นแฟนตัวยงตั้งแต่วันแรกที่เจอจำได้แค่นี้แหละ
เอามันจะจบอยู่แล้ว
จำได้แค่เนี้ย
ตั้งแต่วันที่เธอส่งยิ้มมาเนี่ยก็ไม่ร้องให้จบ
เขินว่ะเธอร้องเพลงด้วย
เอา อะไร
เฮ้ยแค่เธอร้องท่อนนั้นใจเราก็ละลายแล้ว
เฮ้ยเราไปได้ยังถามมาหลายรอบแล้วเนี่ย
โอ้เธอเอาบอกบอกฝันดีนายบอกฝันดีกันนะให้ไปเลย
บอกฝันดีก่อนฝันดีนะ
อืมค่ะสั้นๆง่ายๆเนาะ
เอา
อืม
ฝันดีนะอย่าลืมฝันถึงเราด้วยนี่
อืมโอเคโอเคบ๊ายบายฝันดีค่ะ
ครับสวัสดีครับโอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายเด้อ